นอกจากนี้นะคะหลังจากที่คุณบรรหารได้ถึงแก่อนิจกรรมแล้วค่ะก็จะเห็นความเคลื่อนไหวของผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านในแวดวงการเมืองนะคะตั้งแต่นายกรัฐมนตรีค่ะก็ได้กล่าวแสดงความไว้อาลัยนะคะต่อการจากไปในครั้งนี้
ค่ะ
ทีนี้เรื่องของพิธี พระราชทานน้ำหลวงอาบศพวันนี้ก็จะมีความเคลื่อนไหวนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าช่วงบ่ายโมงครึ่งที่ผ่านมาพระเทพโมลีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเทพศิรินทร์ก็ได้นำขบวน
ค่ะ
เชิญร่างของคุณบรรหารศิลปอาชาและประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคชาติไทยออกจากโรงพยาบาลศิริราชปิยมหาการุณ ออกมาพร้อมกับคุณวราวุฒิศิลปอาชาลูกชายของคุณบรรหารเป็นคนถือกระถางธูปแล้วก็คุณกัญจนาศิลปอาชาลูกสาวค่ะก็เป็นคนถือภาพถ่ายของคุณบรรหารนะคะเดินคู่มากับคุณภัคนิรัตน์ศิลปอาชาค่ะแล้วก็เดินทางไปที่ศาลากลางน้ำวัดเทพศิรินทราวาสช่วงเวลาประมาณ บ่ายโมง49 นาทีเพื่อประกอบพิธีรดน้ำมีสมาชิกครอบครัวเดินทางมาด้วยนะคะเพราะว่าช่วงเช้าเนี่ยเป็นพิธีภายในก่อนค่ะมีคุณหญิงแจ่มใสศิลปอาชาภริยาของคุณบรรหารแล้วก็มีสมาชิกชาติไทยพัฒนามีนักการเมืองคนสนิทไปร่วมพิธีค่ะ
ค่ะคือในช่วงเวลาประมาณบ่าย 3นะคะทางครอบครัวถึงจะเปิดโอกาสให้บุคคลสำคัญเปิดโอกาสให้ประชาชนเข้าไปรดน้ำร่างของคุณบรรหารมีหลายส่วนที่เดินทางไปนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณจาตุรนต์ฉายแสงอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการคุณนิคมไวยรัชพานิชอดีตประธานวุฒิสภานางสาวสุดารัตน์เกยุราพันธ์ค่ะคุณองค์อาจคล้ามไพบูลย์รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ และในการนี้ค่ะที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษเป็นประธานในพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพนายบรรหารช่วงเวลาประมาณ 17:30 น.นะคะ และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานโกศไม้8เหลี่ยมพร้อมฉัตรเบญจาหรือว่าฉัตร5ชั้น4ต้น ปีกลองชนะประโคมเวลาพร้อมยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์และพระราชทานพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมเป็นเวลา7คืนก็คือตั้งแต่คืนวันที่ 23 จนถึง 29 เมษายนค่ะและทรงมีพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับศพไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ในโอกาสครบ 50 วันและ 100 วันด้วยค่ะ
ค่ะส่วนหน่วยงานของรัฐภาคเอกชนและองค์กรต่างๆก็จะเข้ามามีส่วนร่วมเป็นเจ้าภาพในการสวดพระอภิธรรมด้วยมีกำหนด7คืนเหมือนกันนะคะก็คือตั้งแต่วันที่30เมษายนจนถึงวันที่6พฤษภาคมซึ่งหลังจากพิธีรดน้ำศพแล้วอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการและแกนนำของพรรคเพื่อไทยคุณจตุรนต์ฉายแสงก็ได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวด้วยนะคะว่ารู้สึกตกใจและก็เสียใจจากการจากไปของคุณบรรหารค่ะ
รู้สึก เสียใจอาลัยต่อการจากไปของท่านอย่างกระทันหันนี้นะครับ คือก็นับเป็นการ สูญเสียของ ไม่ใช่เฉพาะวงการการเมืองของประเทศไทยแต่ว่าเป็นการสูญเสีย ทรัพยากรบุคคลที่มีคุณค่าของสังคมไทยนะครับ ท่านบรรหารเป็น ผู้ที่ทำประโยชน์กับสังคมในหลายๆด้าน และก็เป็นนักการเมืองเป็นผู้บริหารประเทศที่ทำประโยชน์ ให้กับทั้งประเทศไทยและจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับแล้วก็ท่านเป็นตัวอย่างของนักการเมืองรุ่นหลังในหลายๆด้านคนที่ประสานฝ่ายต่างๆได้ดีนะครับพูดอะไรคำไหนคำนั้นเป็นคน จริงใจนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าก็ คนรุ่นหลังก็ศึกษาท่านเป็นแบบอย่างแล้วก็ประชาชนจำนวนมากก็คงรู้สึกอาลัยต่อการ จากไปของท่าน เช่นเดียวกัน